รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมของโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านพระนอนจังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 Home Based Learning โรงเรียนสู่บ้านเป็นการเรียนรู้ที่บ้านโดยอาศัยความร่วมมือของโรงเรียนและครอบครัวของโรงเรียนพัฒนาศึกษาจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 มาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ รางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อทักษะการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประเภทครู ผลงานศิลปะกับการสอนออนไลน์ ของโรงเรียนผดุงปัญญาจังหวัดตากสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก โครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของโรงเรียนวัดสารวันจังหวัดนครปฐมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป